ครับ ก็สวัสดีตอนเช้าๆครับผม สุผู้สุคนครับ พาเข้าป่าเข้าดงคือเก่าพี่น้องครับผม ก็มาหาเห็ดครับผม อยู่ที่ป่าบ้านหนองแปกคือเก่า อำเภอบุณฑริกเนาะครับเนาะ ก็หมายตามพิกัดอ้ายวินวินคนหากินแหลกนะครับผม บอกมาก็แยกกันหาครับ บ่รู้ว่าสิหมานบ่หมานพี่น้องครับ จั่งใดก็ติดตามลุ้นนำกันครับผม มากับแม่โชกุนคือเก่าครับ
จ้ะ สวัสดีเจ้า
ไปหาไปเรื่อยๆครับผม เก็บไปเรื่อยๆ ย่างไปเรื่อยๆ ดอกแรกนะครับ เป็นเห็ดผึ้งแดง ทางอุบลเอิ้นเห็ดผึ้งคามนะครับ นี่ กลายเป็นสีคามนะครับ นี่อยู่เป็นแปลนครับ ดอกเดียว ระโงกเหลือง เห็ดผึ้งเข้า ดอกหนึ่ง เห็ดผึ้งขาลายครับอันนี้ ผึ้งขาลาย เห็ดผึ้งเลือด สองดอก นี่ หมู่มันดอกหนึ่งครับ อุ้ย ดอกงามเลยดอก นี่ครับ เห็ดผึ้งขาว เห็ดผึ้งไข่ครับ บาดนี้ ดอกหนึ่ง นี่เห็ดอันนี้คล้ายๆเห็ดระโงกนะครับ แต่ว่าบ่แม่น เพิ่นเก็บทิ้ง นี่ เบิ่งเผินๆก็คล้ายนะครับ ถ้าคนเคยเก็บประจำก็เบิ่งแวบหนึ่งก็อาจสิรู้นะครับ แต่คนบ่เคยเก็บก็อาจสิสงสัยนะครับนี่ เบิ่งหม่องนี่ครับ ขาตันๆนะครับผม บ่คือเห็ดระโงก กินบ่ได้ครับ ขาวๆนี่เห็ดผึ้งไข่ครับผม นั่น ดอกงามอยู่ เก็บไปเรื่อยๆครับ หม่องละดอกสองดอกเดียวกะหมานครับผม เห็ดระโงกใต้คุ้มไม้ มีดอกเดียวเนาะ นี่ครับผม ดอกงามๆ นี่ มีดอกเดียวครับ เห็ดระโงกแดง เห็ดระโงกดง นี่เด้ หมู่มัน โอ้ย หมู่มันบานแล้วครับ บานเบิดแล้ว บ่มีคนเห็นครับ นี่ดอกหนึ่ง นี่ครับผมดอกหนึ่ง เห็ดระโงกขาว ดอกบ่ใหญ่ เห็ดระโงกแดงครับอันนี้ สามดอก นี่ ดอกงามๆเลยครับ นี่ ดอกบ่ค่อยใหญ่ปานใดครับ สามดอก อีกสองสามดอก สองดอก เห็ดหน้างัว ชนิดนี้น่าจะขมนะครับ ครับ เห็ดกอแดง ดอกหนึ่งครับ บาน เด็ดเอาโลดครับ ดอกหนึ่ง แมงกินครับ เหลืออยู่ครึ่งหนึ่ง ผึ้งไข่ครับผม ดอกเดียว บานเบิดแล้วครับผม เห็ดระโงกก็ได้ นี่ น่าสิเริ่มเบิดชุดแล้วครับ ปาดเอาเลยครับ แยกขานะครับ ห้าดอก เมื่อวานนี้พอดีครับ นี่ เลี้ยงไปแบบนี้ครับ เห็ดผึ้งเขาครับ ผึ้งเขาดง เขาน้อย ดอกหนึ่ง นี่ครับ ได้บ่ดอก ได้อยู่ บานแล้ว ไข่เห็ดระโงก แมงกินครึ่งหนึ่งเลยครับ ทีละดอกไปเรื่อยๆครับผม นี่ก็ดอกหนึ่ง ดอกงามอยู่เด้ ผึ้งขาลาย เห็ดผึ้งเลือด อันนี้บ่ขมนะครับผม เกิดอยู่เป็นแปลนดอกหนึ่งบัดนี้ เห็ดหยัง เห็ดหน้าแหล่ นี่ครับ บ่มีหมู่ครับ ดอกเดียว เห็ดผึ้งบักอึ ทางนี้เพิ่นเอาอยู่นะครับ ขายได้อยู่ นี่นะครับ ในฮ่มไม้สองดอก ดอกน้อยมันครับ ขึ้นเป็นหมู่ครับ อุ้ย งามเลย ดอกหนึ่งครับผม หมู่มัน เก็บไปเรื่อยๆ เห็ดผึ้งข้าวน้อย สองดอก เห็ดมันปูนะครับผม นี่ เห็ดแกงแซ่บครับ เสียดายมันมีบ่หลายนะครับ เห็ดแดง สองดอก พี่น้องมาหาเห็ดหลายๆครับผม ตั้งดีๆ มาไกลเติบ พ้ออีกดอกหนึ่งครับ นี่ครับดอกหนึ่ง เห็ดนาแหล่ อีกสองดอกนะครับ เห็ดนาแหล่ เรื่อยๆ สิหมานอยู่ดอกครับ อู้ ดอกหนึ่งครับผม เหลือเขา บ่มีหมู่ ดอกเดียว ดอกเดียว นี่ เห็ดระโงกครับผม หมู่หนึ่ง หลายดอกอยู่นะ นี่ โอ้ เก็บครับผมบาดนี้ อุ้ย หมู่นี่ กำลังพ้อนี่เด้อครับ นี่ครับผม งามเลย เกิดอยู่เลยครับผม นี่ เอาขาไปนำครับผม จะงามเลย อู้ นี่ อีกดอกน้อย นี่ครับ แปดดอกเก้าดอกครับ เดี๋ยวละ อ๋อ หมู่นี่ได้ตื่มขึ้นมาหน่อยนึง เจ็ดแปดดอก เห็ดเผิ้งหอมดอกเนี่ย ขาหลุด นี่นะครับดอกนึง หม่องละดอก เห็ดก็ได้ เอาละครับผม ก็คือสิพอส่ำนี้ครับ นี่ครับ ย่างไกลเติบนะครับ มื้อนี้พาเข้าหมายไกล มากับน้องหนึ่งนะครับ น้องหนึ่งพามาหมายป่าลึกนะครับผม เห็ดก็ได้พอสมควรครับผม แต่ว่าก็บ่หลายปานใดครับ เก็บไปหม่องละดอกสองดอกไปเรื่อยๆครับ พอได้หนักเติบนะครับ เป็นเห็ดระโงกเห็ดเผิ้ง อันนี้เป็นเห็ดตะไคร้ดงนะครับผม เนี่ย อันนี้ผมยังบ่ทันเคยกินเด้อครับเด้อ กินก็คือเห็ดตะไคร้ครับผม อันนี้เพิ่นว่าแซ่บนะครับ เอาไปจี่ตำป่น หอมคือกัน หอมคือจั่งเห็ดตะไคร้บ้านครับผม กินคือกันครับผม เอาครับผม ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับผม เป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็หามาฝากได้เพียงเท่านี้ครับ ก็ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
พอได้อยู่ครับ มันๆครับ